สวัสดีครับ ช่องนายช่างครับ รถเกี่ยวจาก มือสองจากญี่ปุ่นครับ โอ้
แกประกาศขายอยู่คันใหญ่อะ
อันนี้ขายไหม
260,000ก็ต่อรองได้อยู่มั้ง
อันนี้อันที่เท่าไหร่นะ
อันนี้ไม่รู้ต้องคุยกับแก
แต่นี้มันครัวเรือนเนาะสำหรับครัวเรือนเนาะเนี่ยเนาะ
มันเสียเนี่ยเสียตีนตะขาบตีนยางเนี่ย
มันเป็นยางใช่ไหม
เวลามันปีนอะไรมาพังไง
ญี่ปุ่นนะครับ
เมื่อคืนก็ไปเปลี่ยนกันได้เนี่ยพังอยู่กลางนาขาดอ่ะ
อ๋อเอายางไม่ขาดใช่ไหม
ก็ต้องใส่ roller ตรงช่องว่างหน่อยอย่างละลูกฝั่งละลูกไง
อันนี้เราเอามาจากญี่ปุ่นเลยใช่ไหมหรืออย่างเงี้ย
ไม่รู้ต้องถามแก
มาส่งญี่ปุ่นเลยเนาะ ตู้แอร์พร้อมอ่ะ
มันเป็นปัญหารอบนอกอะจุกจิก
ไอชุดเนี้ยเนาะมันน่าจะ ไปตรงไปตักเลยเนาะ จากญี่ปุ่นนะครับวันนี้
นางแบบ นางแบบ
น้องแมวน้องแมว
ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อยครับไทย
เออ เอา
อ้าวติดเลย ผมหน่อยไม่ได้ติดเลย
มันไม่เอาตัวใหญ่มาแล้วมันยากไงมันเคลื่อนย้ายยากไง
มันรถลากยังไม่มีรถระดับเสีย ได้ลากมา
อ๋อ
นู่นแหละ
ปีนี้ได้กี่ไร่แล้วเนี่ย
เกี่ยวของแกมา
เป็นร้อยแล้วมั้ง
อันนี้มันเกี่ยวยายเฉย ยายแกไม่มีใครมาเกี่ยวให้ไง
อ๋อ มันก็ไม่มีแล้วมันเข้ายากอ่ะ
2 ไร่เองไม่มีใครมาให้แก
เข้ายากไง
จบนู่นน่ะ
ญี่ปุ่นนะ โอ้
เหมาไป2 วัน
เอาอีกสองครับ เดี๋ยวคูโบต้า เป่าลมนะครับ ก็ปล่อยมือเลยนะ เออ6 ตัว 7 ตัว ฟางครับ ฟางครับ จากตูดเลยครับ ช่องยูทูบนายช่างครับ ขอบคุณสำหรับ 200 ผู้ติด ซับสไครบ์นะครับ นี่มาดูรถญี่ปุ่นกันบ้างครับ ญี่ปุ่นครับ ญี่ปุ่นจัดให้ครับ ฟางละเอียดเลยครับ AX85 ครับ สายเลือดเจแปนครับวันนี้ สายเลือดเจแปน เออ ใหม่เลยครับ เลือดเจแปนครับ ป๋าเขาบอกขายครับ ใครสนใจมาดูได้ครับ อันนี้ ขาย ขาย ข้าวดีด้วยครับ แต่ล้มเนาะ โอ้ จัดให้นะครับ สายเลือดญี่ปุ่น เดินไปช้าๆ ครับ นี่ หัวครับ เดี๋ยวขอขึ้นเลยครับคันนี้ AX85 ครับ โอ้ย ชุดกับเฟืองครับ เอาเลย ช้าหน่อยครับ <laughs> คูโบต้าครับ AX85 ครับ ใครสนใจมาดูได้ครับ นี่เขาปล่อยอยู่นะครับ ก็ <coughs> มีตัวใหญ่อีกนะครับ เขาจะปล่อย 200,000 กว่าบาทนะครับ ตัวใหญ่นะ ไม่ใช่ตัวนี้ ใครสนใจมาได้ ติดต่อมาที่ช่องยูทูบผมก็ได้นะครับ ผมพาไป นี่ครับ เหยียบใจเย็นๆ เลยครับ เกี่ยวครอบครัวครับ วันนี้ 2 ไร่ครับ 2 ไร่ AX85 สายเลือดเมือง สายเลือดปลาดิบครับนี่ ฝากกด Subscribe ผมด้วยนะครับ และขอบคุณ 200 Subscribe ครับ ที่เข้ามาติดตามกัน ก็ขอบคุณล่วงหน้าครับ เดี๋ยวมีรถแปลกๆ ผมก็จะลงให้ดูครับ รถเครนรถเกี่ยวกับงานก่อสร้างเกี่ยวกับรถอะไรเงี้ยผมก็จะลงให้ดูครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่องของผม ช่องสไตล์บ้านๆครับ ก็ข้าวล้มมันจะช้าหน่อยแล้วก็แต่ฟางออกมาสวยนะครับฟาง เกี่ยวสะอาดเลยครับ เกี่ยวสะอาดครับฟาง ครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับกับส่งท้ายกับคูโบต้าครับ AX85 ครับ ครับผมสวัสดีครับ ช่องนายช่างครับฝากไว้ได้อ้อมใจท่านด้วยครับ ครับผมสวัสดีครับ